โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map อ่า Beach Barry Prison Run นะครับผมใช่แล้วนะฮะเราจะมาหนี คุณแบรี่ที่เรือนจำในไอ้นี่ใน เรือนจำที่ทะเลนะครับผมใช่ อือฮะนะฮะชายหาดนะครับชายหาดเรือนจำใช่ใช่ <laughs> โอเคไปลุยกันเลยนะครับทำไมมันถึงมีคุกอยู่ที่ชายหาดได้ล่ะเนี่ยนะฮะไม่เข้าใจเลยจริงๆผมเคยผมเคยเห็นแค่ค่ายทหารนะค่ายทหารติดทะเลนะครับค่ายทหารชายหาด นะฮะที่ มันจะมีชายหาดหลายๆที่เลยที่เขาจะมีค่ายทหารใช่ไหมแล้วก็ เขาจะเปิดเป็นชายหาดให้คนเข้าไปเที่ยวได้นะครับผมใช่แต่ว่าเรือนจำที่อยู่ติดชายหาดนี้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะฮะแต่ไม่เป็นไรมาลุยกันเลย <laughs> เฮ้ย ฮึบ กระโดด แล้วก็วิ่งมาลงมาที่นี่ที่ไหน เออบรรยากาศดูดีนะครับเนี่ยโอ้โอนี่มันคุณตำรวจ คุณคุณรปภคุณเอ่อ ยามหรือว่าเออผู้คุมผู้คุมนะฮะ เรียกผิดคุณผู้คุมนะฮะเพราะที่นี่คือเรือนจำต้องเป็นคุณผู้คุมสิใช่ไหมนะฮะคุณผู้คุมใส่ชุด เอ่อว่ายน้ำทะเลนะฮะมีร่มด้วยสงสัยแถวนี้อากาศร้อนแง่แหละอยู่ติดอยู่ติดทะเลมันต้องอากาศร้อนอยู่แล้วนะครับผม อ่าแต่ว่าลมทะเลค่อนข้างเย็นแน่ๆนะฮะแล้วถ้าร้อนก็ลงน้ำได้ เออแต่ผมยังไม่ค่อยเห็นน้ำเลยแฮะ เออตรงนี้ก็น้ำทุกคนแต่ว่าเป็นน้ำในห้องน้ำอืมตอนนั้นมีทางเข้าด้วย ไปไหนเนี่ยตรงเนี้ย เอ ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วเสียงใครเดิน ไม่รู้นะครับในนี้ก็มีผมอยู่คนเดียวนี่นาใครเดินวะแต่ตรงนี้มีเสียมนะฮะ ขุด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 โอ้ เรามาอยู่ชั้นใต้ดินของ ทะเลอย่างนั้นสินะชายหาดแล้วทำไมชายหาดถึงมีลาวาล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ เอ่อ จุดแบบ ท่องเที่ยวแน่ๆเพราะว่ามันมีคนมีคนเอาที่นั่งนอนเล่นกับ เอ่อล่มมาปักไว้นะครับใช่ เฮ้อแล้วลาวามันมาได้ยังไงล่ะเนี่ย ลาวามันไม่ควรจะอยู่แถวนี้นะเนี่ยแถวนี้มันอยู่ใกล้ชายหาดมันน่าจะโดน น้ำทะเล ท่วมแล้วก็ กลายเป็นก้อนลาวาแข็งตัวสีดำๆแล้วไม่ใช่หรอมันไม่ควรจะมีลาวาเป็นน้ำๆแบบนี้อะ ผมตาย ผมตายได้ยังไงอ่ะทุกคนเมื่อตะกี้อ่ะ ผมไม่เข้าใจ นะฮะ แป๊บนึงนะ ฉันตายได้ยังไง เอ๋ แปลกๆนะครับเนี่ย นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนะฮึบ ฮึบ อ่ารอดแล้ว <laughs> ผมเสียวว่าผมจะตายอีกเพราะเมื่อกี้อยู่ผมก็ตายทุกคนตายด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้หรือว่าตายเพราะว่าบ่นมากแบบว่าเรื่องมากเรื่องมากดีนักตายซะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแบบว่าคนทำแบบได้ยินผมที่ผมกำลังบ่นอยู่เกี่ยวกับเรื่องลาวาที่มันไม่ขมไม่เกี่ยวกับเรื่องลาวาที่มันไม่สมควรที่จะมาอยู่กับทะเลนะฮะเขาคงแบบรำคาญจังเว้ยไอหมอนี่บ่นอะไรนักหนาตายไปซะ <laughs> หรือเปล่านะคงไม่ใช่มั้งนะฮะ เออเนาะอู้โอมีก้อน ก้อนหินร่วงตกลงมานะฮะ วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆระวังก้อนหินให้ดีๆก้อนหินจะลงมาอีกไหมโอเคลงมาอีกอยู่นะฮะอ้าว ตายได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้ตัวผมยังไม่โดนเลยนะ นะครับ ผมยังไม่โดนก้อนหินเลย แต่ผมตาย นะฮะผมตายโดยเหตุสุดวิสัยมาสองรอบแล้วเนี่ย เฮ้อผมตายด้วยพลังงานบางอย่างนะฮะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ผมไม่รู้ว่า มันคือพลังงานอะไร <laughs> เฮ้อนั่นน่ะสิแล้วเมื่อกี้เสียงใครตดอะ เสียงใครตดเสียงนายอย่างนั้นเหรอพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มอัศวินสีเขียวนะฮะ เฮ้อนี่มันยุคไหนแล้วเนี่ยไม่ใช่ยุคกลางไม่ใช่เหรอทำไมมีอัศวินอยู่ที่นี่ได้ที่นี่มันเรือนจำเรือนจำมันจะมีอัศวินได้ยังไงอ่ะ แถมไม่น่าใช่ยุคกลางด้วยเป็นยุคสมัยใหม่นะฮะหรือว่าเขา แต่งตัวแฟนซีแบบกำลังจะไปงานเลี้ยงแฟนซีหรือเปล่า งานเลี้ยงที่คนแบบต้องแต่งตัวเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะฮะ เออเขาจะเป็นยามที่กำลังแต่งตัวไปงานเลี้ยงนะฮะแล้วมาเจอเราพอดี <laughs> ผมก็คิดได้เนาะเออกด กดลิฟต์เพื่อขึ้นข้างบนอืม ขึ้นไปแล้วมีอะไรขึ้นไปแล้วมีอะไรอย่าบอกนะว่าจะมีคนดักฉันอยู่บนนี้อ้าไม่มีนะฮะมีคนจริงแต่ไม่ใช่คนดักทุกคน เป็นคนปลอมๆที่ เอ่อขายของ <laughs> ไม่ซื้อหรอกนะไม่มีตังค์ เฮ้ยดื่มน้ำ โอ้วิ่งไวนะฮะเป็นน้ำยาวิ่งไวนี่เอง อ่าสบาย ให้เขาเผลอตั้งน้ำยาวิ่งไวไว้แถวนี้ครับเนี่ยหวานเลยนะฮะ ถ้าเราไม่มีน้ำยาวิ่งไวเราน่าจะวิ่งผ่านเจ้าพวกนี้ไม่ได้นะเนี่ย เพราะมันน่าจะผ่านไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะกระโดดไม่ถึงนะครับอืม โอเคแต่รู้สึก ลิ้นพันกันโทษทีฮะแต่รู้สึกเหมือนน้ำยาวิ่งไวจะหมดฤทธิ์แล้วนะ ใช่มันหมดฤทธิ์แล้วเราเดินช้ามากเลยอันนี้ห้องอะไรเอ่ย storage room มีบันไดสินะ อ่าโอ้ยโอ้ยบันไดติด <laughs> บันไดติดประตู ตอนนั้นมีกล้องวงจรปิดด้วยสวัสดีครับจะเอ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 เห็นผมไหมเห็นผมไหมผมกำลังจะหนีออกจากที่นี่นะถ้าคุณไม่มาสกัดกั้นผมแล้วก็ผมจะได้หนีออกไปจริงๆล่ะนะฮะผมจะหนีไปแอวสาวไปคุยกับสาวตามชายหาดเพราะตอนนี้เราอยู่เรือนจำที่ชายหาดใช่ไหมถ้าเราหนีจากชายหาดไปได้ก็น่าจะไปเจอกับ สาวชุดบิกินี่ที่นอนอาบแดดอยู่แน่ๆเลยว้าวน่าตื่นเต้นซะเหลือเกินเราต้องรีบออกไปนะฮะก่อนที่ สาวๆจะเลิกอาบแดด <laughs> มีไหม มันจะมีไหมนะนะฮะต้องมีแหละชายหาดทุกที่มันต้องมีแหละเนาะ ใช่ไหมโดยเฉพาะสาวฝรั่งนะฮะเพราะว่าสาวฝรั่งเขาชอบแต่งตัวชุดบิกินี่กันเออใช่ไหมประเทศไทยเราไม่ค่อยนิยมเนาะแต่งตัวชุดบิกินี่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไปทะเลกันก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงปกตินะฮะแล้วก็ไปลงน้ำอืมนะฮะสำหรับคนไทยเราแต่ถ้าเป็นฝรั่งนี่คือจัดเต็มนะครับบิกินงบิกินี่มาเต็มเลย <laughs> จริงๆนะฮะ เออ แม่ เฮ้ย ไปกันเร็วไปกันเร็ว อาชึบ อาชึบ รีบไปกันเถอะฉันอยากไปชายหาดแล้ว เฮ้อ อาชึบอาชึบ แม่คึกคักจริงๆนะฮะ คึกคัก คึกคักอยากเห็นสาวฝรั่งใส่ชุดบิกินี่ เฮ้ย โอ้ลมพัด วู้ฮู้ ว้าว ลมพัดพัดลมอันใหญ่มากนะฮะ พัดลมอันย้าใหญ่ พัดลมยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมมันพัดแรงจังเลยอ่ะ โอเค ปีนบันไดขึ้นไปข้างบนนี้มีอะไรไหม ข้างบนนี้มีพัดลม <laughs> นึกว่าจะมีอะไรนะฮะมีพัดลมทุกคน เฮ้อเฮ้ยเสียงใครเดินอ่ะ โอ้โอสวัสดีครับ คุณเป็นใคร โอ้โอแกรี่เดอะเชฟสวัสดีเพื่อนเพื่อนตัวเขียว เฮ้ย อ่าแล้วเพื่อนตัวเขียวเขาวิ่งไปนู่นแล้วนะฮะโอ๊ยโอ๊ยผมติดอะไรทำไมผมเดินช้า ไม่รู้นะครับแต่ผมได้ปืนแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่แล้วผมติดอะไรทำไมผมเดินช้า ผมจะตายเอานะนะนะผมติดอะไรทำไมผมเดินช้าผมติดอะไรผมติดอะไรไม่รู้แต่ว่าเชฟตายแล้วนะฮะโอเค <laughs> ผมติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน ผมงงมากนะฮะอืม แต่สุดท้ายเราก็กำจัดเจ้าเชฟได้แล้วนะครับแกรี่เชฟ โอ้โหโว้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  โอเค หวาดเสียวหมดเลยนะฮะ เออเราไม่ตายได้อย่างไร ฮึม รอดเฉยนะครับ เหมือนมีพลังงานบางอย่างหยุดยั้งตัวละครเราไว้ ให้แบบ ลอยอยู่บนอากาศนิ่งๆอ่า โอ้โอเลเซอร์อย่างนั้นหรือ ฉันจะหลบเลเซอร์หลบดีๆอ่าฮะ หลบดีๆอ่าฮะ หลบดีๆนะจ๊ะ สวยงาม โอ้โอมีคนเต้น นี่มันนี่นี่นี่ว่ะเพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับผมตะลุงเพื่อนบ้านใน Steam นะครับผมเคยเล่นเกมอยู่นะครับผมจำเขาได้อันนั้นก็ เราไอ้นี่เอ่อ อะไรนะ ผู้คุมในเอ่ออะไรเกมเกมนะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> อะไรเกมเกมนะจำไม่ได้แล้วนะฮะหนังมันนานแล้วดิแต่ว่ารู้สึกเหมือนเขาจะมีภาคสองมาแล้วนะแต่ผมไม่ได้ดูนะฮะ เออแต่ผมเคยดูภาคหนึ่งนะฮะ Squid เออ The Squid Game นะคะผมผมดูภาคหนึ่งจบแต่ว่าภาคสองผมยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่ามันมีภาคสองนี่ใช่ไหมโอ้โอสวัสดีครับ หุ่นยนต์ชายหาด หุ่นยนต์ชายหาด เฮ้ยหุ่นยนต์ชายหาดสีน้ำตาลจะทำร้ายผมเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมผมยิงไม่โดนน่ะ ทำไมยิงไม่โดนน่ะ นี่แน่ นี่แน่พังหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้ที่ยิงไม่โดนน่าจะติดต้นไม้นะฮะคิดว่า เออ ตายซะเออไปสู่สุคตินะจ๊ะ เฮ้ยชนะแบบสบายๆถึงแม้ว่าเมื่อกี้จะยิง เอ่อผลไม้ไม่ค่อยโดนก็ตามทีนะฮะอืม โอเคขับรถ ขับรถไปเลยอู้ชนประตูพังเลยแฮะอู้ดูทำไมไวจัง เอ๋แป๊บเดียวเองนะฮะ รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงแล้วก็หยุดอย่างรวดเร็วนะฮะ สงสัยเพราะมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแบบนี้น้ำมันมันเลยหมดไวนะฮะ <laughs> เราเลยต้องเดินเองอ่ะ เฮ้ย เดินเดินเดินเท้าเปล่าเอ้ยจะบอกว่าเท้าเปล่าไม่ได้สิเราใส่รองเท้าอยู่นะครับเดินเดินเดินรองเท้า อึ๊บ กระจึบ ขึ้นไป ขึ้นไปดีๆ อย่าตกนะอ่ะเมื่อกี้เกือบตกนะฮะเสียวหมดเลยโอ้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้คุ้นจังนะฮะ ไปเลยเฮลิคอปเตอร์ พาฉันออกจากที่นี่ น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกันกับที่เคยนั่งมาก่อนๆเพราะว่ามันสีเดียวกันเลยทุกคนสีดำนะฮะเฮลิคอปเตอร์นี่เทเวอร์ขับหรือเปล่านะครับเทเวอร์ใน จี ที เอ เพราะว่าเทเวอร์แกชอบขับเฮลิคอปเตอร์มากเลยอะ จบแล้วสินะ โอเค จบแล้วนะครับเนี่ย